ไม่มีใครเอาค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเขาพระวิหารหรือหลายๆอย่างในช่วงนั้นใครเป็นคนทำวันนี้นะคะที่ฉันพูดว่าถ้าสมมุติว่ามีการลงถนนกันอีกคือไม่มีใครห้ามมึงค่ะลงเลย มันก็จะได้รู้ไปว่าตกลงเนี่ยนะคะที่ทำกันมาตลอดที่อ้างว่ารักชาติตกลงไม่ใช่ เพราะถ้าจะอ้างตรงนี้ว่าประเทศชาตินู่นนี่นั่นเสียหายมึงเอาตีนขยี้ความเป็นธรรมนู่นนี่นั่นคนที่เอาตีนขยี้ความเป็นธรรมไม่ใช่ทักษิณค่ะ เพราะทักษิณไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไปเซ็นอะไรหรือไปบอกให้ใครทำตามความต้องการของตัวเอง ส่วนไอ้พวกรักชาตินะคะดิฉันบอกว่าคนที่รักชาติจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้มาหมายแล้วค่ะ เขาก็จะปล่อยให้มันผ่านไป ประเทศไม่จำเป็นต้องไปนับหนึ่งใหม่ค่ะ นะคะโดยเฉพาะพวกสลิ่มหรือคนที่เกลียดทักษิณในวันนี้ วันดีคืนดีมันกลับกลายเป็นว่า มันแสดงให้เห็นชัดแล้วว่าคนที่สามารถที่จะนะคะ ทำในเรื่องที่เขาเรียกว่าสมานฉันท์ปองดองมันทุกรัฐบาลอยากทำหมดค่ะแต่มันทำไม่ได้ ใช้เงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำได้มีทักษิณเท่านั้นที่ทำได้ คนที่มีศักยภาพในการที่ทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนะคะมุ่งเอาประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยนะคะแต่เพียงอย่างเดียวมีคนเดียวค่ะ แล้วได้พิสูจน์มาแล้วตั้งแต่ที่เขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยมึงจะปองดองมึงจะสมานฉันท์ มึงจะใช้งบประมาณไปให้ตั้งคณะกรรมการอะไรมาดูแลก็แล้วแต่ก็ไม่เคยที่จะดีกันได้ แล้ววันนี้มันเป็นยังไงคะดิฉันบอกว่าเอาทักษิณเป็นตัวตั้ง ทักษิณกลับมานะคะเขาไม่ได้เอาคืนหรือไม่ได้อะไรใครเลยตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน และไอ้คนที่มันอยู่ดีๆนะคะชักดิ้นชักงอวันนี้ทักษิณไปนู่นไปนี่เนี่ยทักษิณไม่ใช่สมบัติมึงค่ะ และทักษิณก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงค่ะสำหรับพวกที่เป็นศัตรู เห็นไหมคะ ใครมันจะคิดได้นอกจากทักษิณ เพราะอะไร ในที่สุดมันจะแยกปลาออกจากน้ำนะคะนอกจากทักษิณแล้วสลิ่มเสื้อเหลืองก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำให้เสื้อเหลืองนะคะมันเบ่งบานมันเหลืองไปทั้งประเทศเนี่ย มันมีอยู่คนเดียวค่ะ แล้ววันนี้ที่ฉันบอกว่า ทำไมจะต้องการคนที่มาแบ่งขั้วคะว่ากลัวสีนั้นว่ากลัวสีนี้ นะไม่มีใครต้องการแล้วก็มีแต่คนต้องการที่จะเห็นอะไรต่ออะไรเนี่ยนะมันเดินไปด้วยกัน นะที่สำคัญเลยทำไมรู้ไหมคะจริงๆหลายคนอยากทำแบบนี้นะ ที่สามารถที่จะกลืนกันไปเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไม่ได้ค่ะไม่มีบารมี ทักษิณมีบารมีคือตัวเองยอมเจ็บ จะด่ากูจะระบาดสัตว์หักหลังใครอะไรยังไงด่าไปเลยค่ะ มีคนเดียวที่ยอมเจ็บแล้วไม่กลัวทัวร์ลงทัวร์จะมาลงก็ลงค่ะหน้าบ้านกูลานเยอะมาลงเลยค่ะ แล้วสุดท้ายทุกคนก็จะได้เห็นความจริงใจในการกลับมาช่วยเหลือบ้านเมืองของทักษิณ ดิฉันพูดตรงๆเลยนะวันนี้ใครแชร์ได้แชร์ออกไปเลยค่ะบ้านเมืองมันมาถึงจุดนี้แล้ว คนที่ควรจะเต้นนางเต้นกามมันควรเป็นดิฉันไหมฮะ ที่อยู่ตรงนี้มาตลอดอะแต่ดิฉันทำไมฮะเอาก็ท่านทักษิณท่านยังทำใจได้ กูก็ไม่ได้มาโดนอะไรอย่างนั้นไม่ได้โดนอย่างเขาโดนยึดทรัพย์โดนยัดคดียึดอำนาจ2 ครั้งน้องสาวก็โดนอีก เขาโดนขนาดนี้เขายังทำใจได้เลยกูซึ่งไม่ได้ไปกระทบอะไรเลยเนี่ยจะไปเป็นเดือดเป็นแค้นอะไร วันนี้เนี่ยนะการก่อม็อบเนี่ยนอกจากคือเคยพูดแล้วหลายคนถ้าฟังคลิปดิฉันอยู่ตลอดก็จะรู้ว่าดิฉันบอกเลยค่ะว่า ยาก ถ้าจะมีก็เหมือนคปท.หรืออะไรที่ไปทำกันได้เลยค่ะ เพราะอะไร เรื่องเงินนั้นเป็นปัจจัยหลัก การโยนหินถามทางการมาเสนอว่าเฮ้ยกูมีสินค้าอย่างนี้ขายนะเอาไหมใครจะเอาใครจะเอาก็จ่ายมาไม่มีคนจ่ายจะทำให้เหนื่อยทำไมคะ นอกจากที่จะต้องการเงินแล้วยังต้องการมวลชนถามว่ามวลชนในวันนี้ที่เขารักเขาสนับสนุนคุณมีเรี่ยวมีแรงชักเรียกว่า มีเรี่ยวมีแรงที่จะกระย่องกระแย่งไปร่วมด้วยไหม ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่เอาแล้วคนรุ่นใหม่ไปทางนู้น ไม่มีใครเอาค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเขาพระวิหารหรือหลายๆอย่างในช่วงนั้นใครเป็นคนทำวันนี้นะคะที่ฉันพูดว่าถ้าสมมุติว่ามีการลงถนนก็ดีคือไม่มีใครห้ามมึงค่ะลงเลย มันก็จะได้รู้ไปว่าตกลงเนี่ยนะคะที่ทำกันมาตลอดที่อ้างว่ารักชาติตกลงไม่ใช่ เพราะถ้าจะอ้างตรงนี้ว่าประเทศชาตินู่นนี่นั่นเสียหายมึงเอาตีนขยี้ความเป็นธรรมนู่นนี่นั่นคนที่เอาตีนขยี้ความเป็นธรรมไม่ใช่ทักษิณค่ะ เพราะทักษิณไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไปเซ็นอะไรหรือไปบอกให้ใครทำตามความต้องการของตัวเอง แต่ทุกคนกำลังมองว่าทักษิณก็ได้รับโทษสะสมแล้ว การลี้ภัยออกไปอยู่นอกบ้านเนี่ย นะมันก็เหมือนคนที่ติดคุกนั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบสุขสบายอะไร นะ มันคือถ้าสมมติอยู่จนชินมันคือแค่มึงไม่ได้ไปไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ฉันบอกว่าใครที่ต้องการแบ่งขั้วแบ่งภาค ผิดไปจากที่ตัวเองคิดแล้วเนี่ยนะคะมันคือเรื่องที่เลวทรามมึงก็คิดไปค่ะเพราะว่าคนที่คิดแบบนั้นค่อยๆแก่ค่อยๆตาย ดิฉันเคยพูดในตอนที่จัดรายการวิทยุใหม่ๆสมัยปี52 53บอกเลยค่ะบอกว่าในที่สุดเนี่ยนะคะก็คือกูจะอยู่ดูมึงตายอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงคะมันก็ต้องจบลงโดยที่เพราะว่าแต่ละคนกว่าจะตายบางทีต้องนอนป่วยเป็นปี แต่ละคนกว่าจะตายเนี่ยนะคะมันก็กระย่องกระแย่งมันไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วที่สำคัญ หลายๆคนเนี่ยนะที่ออกไปตอนนั้น มีคดีติดตัวกันหมดค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ที่มาชี้หน้าว่ากระบวนการยุติธรรมจะนู่นจะนี่ดิฉันจะพูดให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ผิดถูกไปพิจารณากันเอาเองนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉัน การนิรโทษกรรมนั่นแหละค่ะคือเป็นการที่ดิฉันบอกว่า คือสิ่งที่ทุกคนต้องการหมดแหละค่ะไม่ว่าใครจะออกมาทำเป็นพูดว่าโอ้ไม่สนใจหรอกตัวกูจะรับโทษยังไงก็ช่าง แต่กูไม่เห็นด้วยถ้ามันมีนิรโทษกรรมอีนั่นอีนั่นอีนั่นอีนี่จะได้ประโยชน์ไปด้วยเดี๋ยวกูไม่เอากูจะนู่นนี่นั่นเหมือนอย่างที่แกนนำเสื้อแดงเคยพูดเอาไว้ แล้วในที่สุดเนี่ยนะตัวเล็กตัวน้อยก็ติดคุกเพลินไปติดคุกจนกระทั่งครบแล้วเขาถึงจะมา คือพูดง่ายๆว่าบางคนถูกตัดสินจำคุกสมมติ3 ปี4 ปีมันออกมาหมดแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยนะคะมึงต้องเห็นแก่ประโยชน์ ยกตัวอย่างอันนี้ที่ฉันพูดเลยนะคะ วันหนึ่งถ้ามันมีนิรโทษกรรม แม้กระทั่งสนธิแม้กระทั่งพันธมิตรแม้กระทั่งกปปสหลายๆคนที่มีเรื่องของคดีติดอยู่เป็นชนักปักหลังอยู่ในวันนี้ทุกคนเนี่ยนะจะเหมือนถูก set zero ไปอยู่ที่เดิม ส่วนถ้าใครจะมาปรามาสบอกว่ามึงทำตรงนี้ก็เพราะมึงได้ประโยชน์เสื้อแดงไม่มีใครที่จะต้องได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะมากเท่ากับคนพวกนั้น เราเนี่ยนะคะบางคนติดคุกไปแล้ว บางคนก็กำลังจะออก และหลายคนสุดท้ายศาลยกฟ้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะตัวนิรโทษกรรมอันนี้ดิฉันเชื่อค่ะลึกๆทุกคนอยากได้ แต่มันก็มาติดตรงนี้ที่คืออีโก้สูงและเคยพูดเอาไว้ว่าไม่เอา ดิฉันบอกว่าแก่ตัวไปเนี่ยนะยังจะต้องนั่งมองตัวเองเดินไปด้วยกำไลที่ติดเท้าอยู่เหรอคะ ตั้งแต่ที่คุณจักรภพได้กลับประเทศไทย ตอนนี้นะคะคุณบุญทรงก็ได้พักโทษ ใช่ค่ะมันเป็นไปตามกฎหมาย แต่ถามว่าบางครั้งนะคะอะไรก็ตามถ้าไม่ได้มีการไปแบบเขาเรียกอะไรนะไปสนใจไปใส่ใจเนี่ยมันก็ปล่อยให้เป็นไปตามวิถีนั้นกว่าจะนู่นนี่นั่น แล้วก็ในข่าวเนี่ยก็พูดเหมือนที่ฉันคิดนะฮะ นี่คือจะเป็นการปูทางไปให้ยิ่งลักษณ์กลับบ้านหรือไม่คือยิ่งลักษณ์จะกลับบ้านหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่บุญทรงได้รับโทษหรือได้พักโทษนะฮะ มันก็อยู่ที่ว่าคดีของเขาณตอนนี้ก็คือเหลือคดีจำนำข้าว ซึ่งเป็นคดีที่ตัดสินแล้วนะคะ5 ปี แล้วที่ฉันถามว่าณตอนนั้นเนี่ยนะคะที่มันมีการ คดีนี้ขึ้นมา หลายคนเนี่ยไม่รู้เหรอคะ ว่าคุณบุญทรงเนี่ยทำไมถึงถูกตัดสินจำคุกตั้ง40 กว่าปี มันไม่ใช่เป็นเพราะว่ายิ่งลักษณ์หนีเพราะเขาตัดสินตอนเช้าตอนนั้นเนี่ย เป็นการตัดสินคดีก่อน ก็คือตัดสินคดีของบุญทรงก่อนยิ่งลักษณ์นะคะ นะ ดังนั้นดิฉันบอกว่าจะมองยังไงล่ะ ในเมื่อคนคนหนึ่งก็ติดคุกจนครบตามระเบียบตามอะไรแล้วเขามีสิทธิ์จะขอพักโทษเขาก็ขอ แล้วมีคนที่ได้รับการขอตรงนี้เยอะแยะมากมายเป็นหมื่นๆคน แต่ก็จะเอามาตีเป็นเรื่องนี้ให้ได้ ทีนี้ดิฉันถามว่าถ้าสมมุตินะคะ วันนี้ถ้าจะมีใครคิดถึงเรื่องนิรโทษกรรม ไอ้ประเภทที่บอกว่าจะต้องรวม112ไปด้วยเนี่ย หลายคนบอกว่าโอ้โหจิตใจงามเนาะ คงจะอยากช่วยเด็กๆที่มันติดที่มีคดี112ไม่ใช่ล่ะค่ะ แค่เด็กๆที่มีคดี112แล้วถูกดำเนินคดีเนี่ย ถ้าพวกนี้มันเห็นหัวนะคะ มันก็ต้องไปช่วยเขาดิ แต่มันกลับกลายเป็นว่าปล่อย แล้วทำไมถึงมาดิ้นรนทำตรงนี้คะเพราะมีคนที่เป็นหัวเรือใหญ่ มีคนที่เป็นบุคคลที่มันนะฮะจะต้องทำตรงนี้เพื่อที่จะได้รับผลกระทบตรงนั้น คือได้ประโยชน์จากตรงนั้นแล้วก็ไอ้ตัวเล็กตัวน้อยก็ว่ากันไป
That we're dealing with now.
นะฮะคุณสงวนศักดิ์บอกว่าคนเสื้อแดงถูกตัดสินลงโทษไปแล้วจนออกคุกใช่ นะฮะเหลือไม่เท่าไหร่ที่เหลือเนี่ยนะที่เห็นก็คือแกนนำจากกรณีบุก ล้มประชุมอาเซียน ที่พัทยา นะแล้วอีกหลายๆคนที่มาลอยหน้าลอยตามานั่งวิพากษ์วิจารณ์ไอ้สื่อเนี่ยก็ไม่มีความรับผิดชอบไปเชิญเอาคนแบบเนี้ยนะฮะมาวิพากษ์วิจารณ์มาวิเคราะห์การเมืองมึงทำเป็นมึงอะดูถูกประชาชนค่ะ คนพวกนี้สื่อพวกนี้ฉันบอกเลยมึงดูถูกประชาชนเพราะมึงไปเอาคนที่จริงๆก็มีส่วนทำให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้มานั่งปากแจ๋วนะนั่งวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทั้งที่แม่งไม่มีโอกาสที่จะก้าวเท้าเข้าไปสัมผัสหรือหาอะไรเลยแต่รู้ไปหมด รู้ทุกอย่างฟันธงทุกอย่าง นะทำเพื่อแลกคดีทำเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะฮะได้ออกมาอยู่ข้างนอกหรือเปล่า แล้วสุดท้ายทำงานไม่สำเร็จ เขาถอนประกันขึ้นมาวันไหน นะมึงก็ต้องจำเป็นต้องเดินคอตกเข้าคุกเหมือนกัน นะ พวกนกหวีดเนี่ยนะฮะมันก็โดนแล้วทำไมล่ะเห็นไหมฮะว่าดิฉันบอกว่าทำไมถึงไม่มีมวลชน พันธมิตรเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี49มาจนถึงวันนี้เนี่ยหลายคนที่ออกมาก็ง่อมแล้วค่ะ และที่เหลืออยู่ที่เป็นแกนนำก็ล้วนมีคดีมีชนักปักหลังกันหมดแล้วจะอยากสร้างเพิ่มคดีให้ตัวเองเพื่อ ใช่ถูกต้องค่ะคนเสื้อแดงนะคะ ส่วนกปปส.วันนี้นะคะสลายโตกันหมดแล้วค่ะ ลูกเลี้ยงสุเทพเอกนัฏวันนี้ก็มาเป็นรัฐมนตรี หลายคนเนี่ยนะก็ทำงานแล้วก็ไปอยู่กับพรรคการเมืองสังกัดตรงนู้นตรงนี้ แม้กระทั่งถาวรวันก่อนนะบอกว่าจะลงอบจนะคะที่บ้านเกิด ก็ยังบอกว่าก็ต้องดูเพราะตัวเองยังมีคดี ซึ่งคนเหล่านี้ทำไมไม่มีคนไปกดดันล่ะคะว่ามึงขยี้ความกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมึงก็มีคดีเหมือนกันแหละคดีมึงร้ายแรงมากขนาดเป็นกบฏอย่างเงี้ยมึงยังลอยหน้าลอยตา